ทนายเจมส์ตอบแล้วหลังลือสะพัดทอยทอยธนภัทรได้ออกจากเรือนจำ คดีนี้นะคะผู้ชมเรียกได้ว่าหลายๆคนก็คอยติดตามค่ะว่าเรื่องราวนี้เนี่ยคดีมันจะคืบหน้าไปถึงไหนและจะมีการทำโทษกับคนที่ก่อเหตุในเรื่องนี้อย่างไรนะคะเพราะว่ามันเป็นคดีที่สะเทือนขวัญของประเทศเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะว่าคนที่ทำเนี่ยอายุน้อยอยู่เลยนะคะจากกรณีที่ก่อนหน้านี้ค่ะกลายเป็นเหตุการณ์ Talk of the Town เลยนะคุณผู้ชมเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้มีการเข้าไปรวบตัวนายธนภัทรชนะกุลพิสารหรือว่าทอยทอยค่ะนักแสดงจากซีรีส์ชื่อดังโดยมีการก่อเหตุกับน้องพิมพ์ชัสรันนะคะที่อายุเพียงแค่ 25 ปีค่ะคุณผู้ชมเธอเนี่ยก็มีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอย่างรุนแรงด้วยจึงทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะในโลกโซเชียลทำเอาเหล่าดารานักแสดงในวงการบันเทิงเนี่ยที่เคยร่วมงานกับทอยทอยเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวดังกล่าวนี้อย่างมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็น คุณหมิวศิริลพัฒน์เต้ยธโนไทยคุณบอลอัศนัยแล้วก็อีกหลายๆคนค่ะว่าเฮ้ยแบบทำไมเพื่อนร่วมวงการถึงทำเหตุการณ์แบบนี้นะคะกระทั่งไม่นานมานี้ค่ะมีข่าวลือในโลกออนไลน์ว่าทอยทอยเนี่ยออกจากคุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าคดีของทอยทอยนั้นเนี่ยค่อนข้างเป็นคดีที่ร้ายแรงมากนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าแทบจะไม่มีใครรับได้โดยเฉพาะ แม่ของน้องพิมพ์นะคะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทนายเจมส์เนี่ยได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์แล้วล่ะค่ะกับสื่อพร้อมว่า ไม่เป็นความจริงนะยืนยันเลยว่าไม่ใช่ความจริงน่าจะเป็นข่าวที่มีคนออกไปปลุกปั่นกันขึ้นมาเองมากกว่าแล้วก็ทำให้เกิดความสับสนว่าเฮ้ยตกลงทอยทอยออกไปแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไม่ได้ออกอะไรประมาณนี้นะคะทนายเจมส์บอกนะคะว่าถ้าถามในเรื่องของข่าวลือในโลกออนไลน์ตอนนี้เนี่ยที่เกี่ยวกับนักแสดงหนุ่มทอยทอยธนภัทรว่าทอยทอยเนี่ยได้ออกมาจากเรือนจำแล้วหรือเปล่าจริงหรือเปล่า ซึ่งทนายเจมส์นะคะก็ออกมาตอบคำถามในเรื่องนี้แล้วนะคะบอกว่าเฮ้ยยังไม่ได้ออกเลยครับอันนี้น่าจะเป็นข่าวที่มีคนไปปั่นหรือเปล่าผมไม่ทราบว่ามีใครไปปั่นนะแต่ว่าเรื่องจริงแล้วก็คือยังไม่ได้ออกนะครับคือที่จริงแล้วเนี่ยก็ออกเหมือนกันแหละออกจากเรือนจำเพื่อไปแบบยังไงออกจากเรือนจำบำบัดพิเศษเนี่ยเพื่อที่จะไปโรงพยาบาลแล้วก็มีการออกจากโรงพยาบาลเพื่อไปรักษาโควิด -19 พอหายแล้วเนี่ยก็มีการออกจากโรงพยาบาลนะแล้วก็กลับไปที่เรือนจำพิเศษมีนบุรี ถามว่าออกจริงไหมก็ออกจริงแหละแต่ว่าออกไปที่อื่นออกไปโรงพยาบาลไปรักษาตัวเพราะว่าเขาเป็นโควิดนะคะมันก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือนั่นแหละนอกจากนี้ค่ะทนายเจมส์เนี่ยก็ยังเล่าเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าทอยทอยธนภัทรนั้นเนี่ย ก็ยังคงมีความคาใจนะผู้ชมในเรื่องของจำนวนบาดแผลของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะว่าเฮ้ยมันเป็นจำนวนจริงหรอที่ข่าวออกไป20กว่าแผลเป็นเรื่องจริงจริงๆหรอแบบสงสัยนะคะเฮ้ยตัวเราเองเนี่ยแทงถึง20แผลเลยหรอใครมันมานั่งนับอะว่ามัน20แผลจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะสงสัยค่ะเจ้าตัวเนี่ยสงสัยอะไรประมาณนี้อ่ะแล้วก็อาจจะต้องมีการออกมาคลี่คลายความสงสัยให้กับเจ้าตัวด้วยนะคะว่า มันถึง20แผลจริงหรือเปล่าแล้วจุดไหนบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อให้เจ้าตัวเนี่ยเกิดความสบายใจว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ แล้วทนายเจมส์เนี่ยก็บอกว่าตัวเองเนี่ยก็ยังคงยุ่งในส่วนของการประกันตัวอยู่แล้วก็ยังไม่ได้มีการเข้าไปยุ่งในส่วนของคดีนะคะจะไปยุให้เขารับก็ไม่ได้อีกอ่ะถ้าทำแบบนั้นก็เท่ากับว่าเป็นการตัดอนาคตของทอยทอยไปเลยนะทนายเจมส์ก็พูดแบบนี้นะคะ เพราะว่าก็อยากให้ความยุติธรรมกับเจ้าตัวด้วยแล้วก็ให้คดีเนี่ยแบบว่า คงรวบรวมหลักฐานข้อมูลอะไรของเขาที่เป็นขั้นตอนของเขานะคะสรุปข่าวเลยก็คือข่าวลือที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความจริงแต่ว่าเป็นความจริงเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะไม่ได้มีการออกมาจากคุกแบบไม่ได้มีการปล่อยตัวนะคะเพียงแต่ว่าออกมาเพื่อที่จะรักษาตัวนะถามว่าออกจากเรือนจำจริงไหมจริงค่ะแต่ว่าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะ เพราะว่าหลังจากหายไปแล้วเนี่ยรักษาโควิดหายแล้วก็กลับไปอยู่ที่เรือนจำเหมือนเดิมก็คือออกก็แหละแต่ว่าแบบ ไม่ได้ออกจากคุกอะไม่ได้พ้นโทษอะไรใดๆทั้งนั้นแหละหลายคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าอุ๊ยคดีมันเงียบหายไปนานมากเลยเนี่ยเขาออกไปแล้วหรือเปล่าใครช่วยเขาไปหรือเปล่าหรือว่าแบบว่ามีเส้นสายอะไรไหมอะไรประมาณนี้นะเห็นมีทนายความส่วนตัวด้วยเลยเป็นประเด็นขึ้นมานะคะว่าโอ้ยเรื่องราวนี้มันผ่านมานานแล้วนะหลายเดือนแล้วนะคดียังเงียบอยู่เลยอะไรทำนองนี้ค่ะเลยออกมาปลุกปั่นหรือเปล่าทำให้แบบคดีเนี่ยมันขุดขึ้นมาอีกครั้งอะไรประมาณนี้นะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม